ไข่เจียวอีกแล้วครับ แก้มกับแกงส้มครับ ตั้งน้ำมันไว้ก่อน ซ่อมหน่อย นี่ครับไข่เจียวหอมแดงปรุงเรียบร้อย น้ำมันร้อนแล้วใส่เลย
ดีก็เนี่ยแหละแม่ถึงต้องเจ็บตอนเดินเมื่อเจ็บลง นวดเนี่ย ไม่เหมือนกับนวดขา มันไม่ใช่รองเท้าที่ใส่ธรรมดาหรอกรองเท้านวด ไอเราก็มันหายไปไหนอยู่บ้านเอง แล้วแล้วเป็นไงเจ็บใช่ป่ะ
พอแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยหอมดีแล้ว
เออไม่เราเราบอกสี่สิบแต่แม่
ไข่เจียวเสร็จเรียบร้อยครับ
หรือว่าไม่ให้เรา